เคยสงสัยกันไหมครับว่าเรื่องราวชีวิตของเราเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากอะไร วันนี้เราจะไปติดตามการเดินทางที่ต้องบอกว่ามหัศจรรย์ที่สุดเรื่องหนึ่งในธรรมชาติเลยครับ การเดินทางจากเซลล์แค่เซลล์เดียวไปสู่การเป็นเอมบริโอ ใช่แล้วครับ คำถามที่ว่าชีวิตเริ่มต้นขึ้นได้ยังไง นี่มันไม่ใช่แค่คำถามลอยๆ ทางปรัชญานะครับ แต่มันคือกระบวนการทางชีววิทยาที่โอ้โห น่าทึ่งมาก แล้วก็ถูกออกแบบมาได้แบบเป๊ะสุดๆเลย ซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มมาจากเซลล์เล็กๆ แค่เซลล์เดียวเท่านั้นเองครับ เอาละครับ เรามาเริ่มองก์แรกของเรื่องราวนี้กันเลยดีกว่า ตัวเอกของเราในวันนี้ก็คือเซลล์ไข่ครับ หรือถ้าจะให้เรียกชื่อแบบเฉพาะเจาะจงเลยฮะ ก็คือ oocyte ระยะที่ สอง หรือ secondary oocyte ซึ่งกำลังจะเริ่มออกเดินทางในภารกิจที่สำคัญมากๆเลย พอถูกปล่อยออกมาจากบ้านเก่า หรือที่เรียกว่าฟอลลิเคิลปุ๊บนะ โอโอไซต์ก็จะลอยตัวเข้าสู่ท่อนำไข่เลย แต่เดี๋ยวก่อนที่น่าสนใจมากๆ คือ ตัวมันเองเนี่ยเคลื่อนที่ไม่ได้นะครับ แล้วมันไปข้างหน้าได้ยังไง คือมันมีกองทัพผู้ช่วยครับ เป็นขนเล็กๆ ที่เรียกว่าซิเลียทำหน้าที่เหมือนพายนับล้านล้านๆอันเลยนะ คอยพัดโบกพร้อมๆกัน พามันเดินทางไปข้างหน้า ไปสู่จุดนัดพบที่อาจจะเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล และแล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับ เป็นไคลแม็กซ์ของการเดินทางครั้งนี้เลยก็ว่าได้ เมื่อผู้มาเยือนนั่นก็คือสเปิร์ม ได้เดินทางมาถึงแล้วครับ นี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนของเรื่องราวทั้งหมด โอเค ก่อนที่เราจะไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นต่อ ขอเบรกทำความเข้าใจคำสำคัญคำหนึ่งกันก่อนนะครับ นั่นก็คือคำว่าการปฏิสนธิ พูดง่ายๆเลย มันคือวินาทีที่ข้อมูลทางพันธุกรรมจากนิวเคลียสของสเปิร์ม กับข้อมูลในนิวเคลียสของเซลล์ไข่มารวมร่างกันครับ เป็นการรวมตัวเพื่อสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมา นี่แหละครับภาพที่เกิดขึ้นจริง พอสเปิร์มตัวที่แข็งแกร่งที่สุดเจาะทะลุเปลือกของโอโอไซต์เข้าไปได้สำเร็จนะ มันเหมือนเป็นการกดสวิตช์เลยค่ะ คลิก สัญญาณนี้จะไปกระตุ้นให้โอโอไซต์รีบแบ่งเซลล์ครั้งสุดท้าย หรือไมโอซิส สอง ให้เสร็จสมบูรณ์ทันทีเลยครับ จากนั้นก็จะอัปเกรดตัวเองกลายร่างเป็นเซลล์ไข่ที่โตเต็มวัย ที่เราเรียกว่าโอวัมพร้อมแล้วสำหรับสเต็ปต่อไป และแล้วเมื่อนิวเคลียสจากทั้งสองเซลล์หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันโดยสมบูรณ์ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ การกำเนิดของเซลล์แรกแห่งชีวิตใหม่ครับ เป็นเซลล์ที่มีพิมพ์เขียวทางพันธุกรรมชุดใหม่เอี่ยม ที่ไม่เคยมีมาก่อนบนโลกใบนี้เลย เซลล์ตั้งต้นชีวิตเซลล์แรกนี้ เขามีชื่อเรียกนะครับว่าไซโกตจำชื่อนี้ไว้ให้ดีนะครับ เพราะมันคือเซลล์เดียวที่พิเศษมากๆ มันคือจุดสตาร์ทอย่างเป็นทางการของสิ่งมีชีวิตใหม่เลยครับ และจากจุดนี้นี่แหละ การพัฒนาที่น่าทึ่งขั้นต่อไปกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว ภารกิจต่อไปของไซโกตก็คืออะไร ก็คือการเพิ่มจำนวนนั่นเองครับ มันจะเริ่มกระบวนการแบ่งเซลล์ที่เรียกว่าไมโทซิสแบบรัวๆเลย จาก หนึ่ง เซลล์กลายเป็น สอง สอง กลายเป็น สี่ แล้วก็ทวีคูณไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนในที่สุดก็กลายเป็นกลุ่มก้อนเซลล์เล็ก ๆ ที่เราเรียกกันว่าเอมบริโอครับ พอเป็น embryo แล้วคิดว่าเรื่องจะจบใช่ไหมครับ ยังครับ การเดินทางยังไม่จบแค่นี้ ภารกิจต่อไปคือการหาบ้านครับ ต้องหาบ้านที่ปลอดภัยและมีอาหารอุดมสมบูรณ์ เพื่อที่จะได้ใช้เป็นที่พักพิงแล้วก็เติบโตต่อไป แล้วบ้านหลังนั้นอยู่ที่ไหน จุดหมายปลายทางก็คือ ผนังด้านในของมดลูกครับ หรือชื่อทางการคือ endometrium Embryo จะเดินทางไปที่นั่นเลยครับ แล้วก็จะเริ่มกระบวนการฝังตัว เพื่อยึดเกาะแล้วก็เชื่อมต่อกับร่างกายของแม่นั่นเอง ที่น่าทึ่งไปกว่านั้นก็คือ ร่างกายฉลาดมากครับ เตรียมทุกอย่างไว้พร้อมหมดแล้ว มีโครงสร้างที่ชื่อว่า corpus luteum คอยทำหน้าที่เหมือนผู้จัดการโครงการเลยนะ ผลิตฮอร์โมนสำคัญอย่างโปรเจสเตอโรนกับอีสโตรเจนออกมา เพื่อสั่งให้ผนัง endometrium เนี่ยหนาตัวขึ้นฟูขึ้น แล้วก็เต็มไปด้วยเส้นเลือด เหมือนเป็นการเตรียมบ้านหลังใหม่เลยครับ ปูพรมแดงอย่างดี เตรียมเสบียงอาหารไว้พร้อม เพื่อรอรับและคอยดูแลสมาชิกใหม่ ตลอดการตั้งครรภ์เลย สุดยอดจริง ๆ และนี่แหละครับ คือเรื่องราวทั้งหมดของการเดินทางจากเซลล์แค่เซลล์เดียว มันคือลำดับเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าน่าทึ่งมากๆ ทุกอย่างต้องเป๊ะ ต้องเกิดขึ้นอย่างถูกที่ถูกเวลา พลาดไม่ได้เลย เหมือนเป็นการแสดงที่ธรรมชาติออกแบบบทมาได้สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วจริง ๆ แต่เดี๋ยวก่อน การปฏิสนธิกับการฝังตัวเนี่ย มันเป็นแค่บทแรกเท่านั้นนะครับ คำถามที่น่าคิดต่อก็คือ แล้วหลังจากนี้ล่ะ จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปในบ้านหลังใหม่หลังนี้ บอกได้เลยว่า นั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวการเจริญเติบโตที่มหัศจรรย์ยิ่งกว่าเดิมอีกครับ